สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาร้านกาแฟนะคะ ก็คือมีทั้งอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ ก็คืออยู่ร้าน อาหารเคียงภูนะคะ อยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นนะคะ ร้านนี้เคยทำ รีวิวแล้วนะคะ ตอนนี้คือเนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนนี้เขาก็เริ่มตกแต่งเหมือนช่วงที่เราจะมา ในวันคริสต์มาสนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปลายปีแล้ว แต่ละที่นี่เขาก็จะตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ อันนี้อ๋อ เออซี่ เอ๊นะคะ นี่เราสั่งขนมเขามีขนมเยอะเลยนะคะ เป็นครัวซองนะคะวันไหน ครัวซองแต่ละหน้านะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้มีน้ำผึ้งจำหน่ายด้วย ที่ อันนี้เขาตกแต่งร้านเป็นต้นคริสต์มาส นะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะ สวยมากนะคะ มาทีไรก็ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านี่คือเป็นบรรยากาศด้านล่างนะคะ ก็จะมีมุมให้นั่งเยอะเลยนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรทานบ้างนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศของร้าน
จะ
อันนี้นะคะเป็นชามะนาวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ในเซตของ combo set นะคะ ซึ่งก็จะมี ไส้กรอกนะคะ มีนักเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เครื่องดื่มเย็นๆของเรามาแล้วนะคะ combo set นะคะ เราก็จะได้ชามะนาวอยู่สองแก้วด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ชามะนาว ใส่เลมอนด้วยนะคะ จะสดชื่นนะคะอันนี้ตาแบรนด์ของเขา จะเห็นเลยว่าร้านของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของครัวซองด้วยนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ เมนูแรกของเรานะคะ วันนี้เราสั่งเป็นขนมครัวซองมาทานนะคะ เป็นอัลมอนด์ครัวซองนะคะ ราคาชิ้นนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ที่นี่เขาทำครัวซองเองนะคะ จากที่เราได้มาทานหลายๆครั้งแล้วนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะครัวซองอัลมอนด์นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ของเขาทำมีหน้าหลายไส้มากเลยนะคะ หลายหน้าหลายหน้า โอ้โห อืม ความอร่อยของเขานะคะ นี่ อืม อร่อยค่ะ อืม